สวัสดีครับผมวันนี้มาแนะนำการที่จะทำให้เราลดความเสี่ยงในการที่จะ ซื้อพวกหุ้นต่างประเทศเก็บไว้แบบกระจายความเสี่ยงนะ วิธีการง่ายๆในการที่จะ ลดความเสี่ยงในการที่จะถือยาวๆ วิธีง่ายๆคืออะไรนี่เลยฮะคุณกดเข้ามาใน Trading View แล้วก็กด Heat Map นะ วิธีการถ้าไม่ได้ลงแอปแบบนี้ก็กด Trading View นะครับผมเข้าไปในเว็บ Trading View ไม่ค่อยเข้าแบบนี้นานก็กดไม่ถูกนะครับอ่าเข้าไปใน Trading View เนี่ยอ่านี่กดไป Trading View แล้วก็นี่ฮะเนี่ยผลิตภัณฑ์นี่ผมแปลเป็นไทยแล้วนะกดเป็นไทยนะครับผมก็เข้าไปที่ Heat Map ตรงนี้แค่นั้นเองมันก็ได้จอเหมือนผมตรงนี้นะครับตอนนี้ผมลงแอปไว้ไงลงไว้ในเครื่องเลยนะครับอ่าประมาณนี้ทีนี้พอกดแบบนี้ปุ๊บมันจะลดความเสี่ยงไงก็คือคุณจะสามารถที่จะแบ่งหมวดหมู่ต่างๆนะครับ กดไปที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับผมเลือกนะครับเลือกเลือกหุ้นเมกา เนี่ยตลาด กด มันเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูหน้านี้เนาะ ถ้าสอนกดนะครับ แต่ heat map เนี่ยมันก็มาปุ๊บก็เป็นอเมริกาอยู่แล้วนะ heat map อ่ะเนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย คุณอ่าไม่ต้องบอกก็ได้มั้งที่จะเปลี่ยนก็อยากดูเนี่ยเด็กเซ็ตร้อยของไทย อยากดู อเมริกาเนี่ย ก็ดูนะครับ อันนี้ร้อยห้าร้อย ดาวโจนส์ บริษัทอเมริกาทั้งหมด เนี่ย นะ แต่นี่พอทั้งหมดมันเยอะเกินไง ถ้าดูแบบนี้มันอเมริกาอยู่ไหนเนี่ยอ่ะ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์หาอาจจะมองไม่เห็นแล้วนะ นี่ไง อยู่อเมริกาอยู่ข้างล่างสุดนะครับ เนี่ย เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กดไว้ก็คือ เซ็ตห้าร้อยของอเมริกาที่ก็คือห้าร้อยหุ้นนะที่เขาคัดมาแล้วนะครับอยู่อันดับ top นะครับผมก็ทำให้มันไม่ไม่ลายตาเกินไงห้าร้อยตัว ใช่ไหม ดูประมาณนี้นะครับถ้าคุณพิมพ์ภาษาอังกฤษก็ต้อง search ภาษาอังกฤษลงไปในอเมริกานะอเมริกาพิมพ์ไปนะครับก็ดู เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วกัน มันลดความเสี่ยงไงก็คือว่า <coughs> มันจะทำให้ ยึดแบบอยู่นี่อาจจะโทษ มันทำให้คุณเนี่ยเห็นในแต่ละหมวดหมู่นะครับ เทคโนโลยีการเงินค้าปลีกบริโภคผลิตผู้ผลิตแร่พลังงานพวกนี้มันแบ่งเป็นหมวดหมวดว่าแต่ละหมวดเนี่ยมัน มันมีใครอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอยู่ในตลาดนั้น ทีนี้ มันลดความเสี่ยงก็คือถ้าคุณ มาจับจ้องเฉพาะหนึ่ง สอง สามของแต่ละหมวดเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ยเห็นพร้อมไปกับคนทั่วโลกว่าอันดับหนึ่งของอันดับสองสามของแต่ละหมวดมันคืออะไร แล้วก็ในฐานะที่คุณไม่มีความรู้ในตลาดของอเมริกาเลยนะ มันทำให้คุณเนี่ย ความเสี่ยงที่จะ พอร์ตแตกหรือเสียพอร์ตมันคือไอ้เล่นหุ้นไม่แตกนะ มันไม่ได้เหมือนกับพวก forex คือโดนกระชากไงถ้าคุณถือไว้มันก็แค่เสียมูลค่าไปเรื่อยๆ อาจจะน้อย สมมติว่าคุณซื้อมาร้อยหนึ่งหุ้นตัวนี้หุ้นละร้อยอาจจะเหลือห้าสิบบาทแสดงคุณขาดทุนไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองนะมันไม่แตกนะครับผมเก็บไว้ถ้าเก็บไว้ อีกปีสองปีอาจจะขึ้นขึ้นมาก็เป็นไปได้ หรืออาจจะตกลงไปฮวบเลยก็ได้ก็ได้เหมือนกันนะ แต่มันไม่แตกนะครับผมคุณก็จะมีจำนวนหุ้นอยู่ตรงนั้นตลอดไปนะครับ ยกเว้นตลาด ไอ ตัวสินค้าทรัพย์สินบริษัทตัวนั้นเจ๊งไปนะครับก็นั่นอ่ะอาจจะแตกจริงๆ ดังนั้นการที่จะลดความเสี่ยงในการที่จะแตกแบบนั้นจริงๆก็คือนี่ฮะคุณเข้าไปในที่แบบนี้แล้วก็มาหาตัวที่คุณคิดว่า มันใช่สำหรับคุณ ใช่ไหม มันใช่สำหรับคุณว่าตัวไหน เช่นผมเนี่ยผมชอบผมสายเทคโนโลยีนะ ผมก็เข้าเรียนอิเล็กทรอนิกส์ตั้งแต่ปวช ก็กี่ปียี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับผมประมาณอายุสิบหก สิบหกเข้าเรียนอิเล็กทรอนิกส์ปวชใช่ไหม ตอนนี้มันสิบหกตอนนี้สี่สิบสามเออก็บวกบวกกันไปลบๆกันไปก็นั่นแหละ เราก็รู้จัก Microsoft ตั้งแต่ช่วงช่วงนั้นนะ <laughs> Microsoft คืออะไรก็คือระบบปฏิบัติการที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมที่เราเรียนอิเล็กทรอนิกส์ก็คือเราอยากจะเล่นคอมพิวเตอร์ หลักๆแค่นั้นเฮ้ยมันคืออะไรคอมพิวเตอร์ดังนั้นมันมี ระบบปฏิบัติการอยู่ข้างในตั้งแต่นั้นแล้วนะ ถ้าคุณซื้อเข้าไปเรียน หรือรู้ว่าต่อไปเนี่ยโลกนี้จะต้องมี โอ เอส อยู่ในคอมพิวเตอร์ คุณก็ซื้อหุ้นตัวนี้เก็บไว้เรื่อยๆอ่ะสมมติอะเมื่ออยากดูวันนี้เป็นไงอันนี้มันตกลงมาหนึ่งวันนี้นะเนี่ยมันลงมาแล้วก็ขึ้นไปนะแล้วก็ตืดมา แต่ถ้าคุณอยากรู้ว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไงกดตรงนี้เลยนี่ฮะ ผมเนี่ย ผมเข้าปวสแล้วกันนะถ้าเราจะรู้เรื่องคอมพิวเตอร์มากขึ้นคือปวสฉะนั้นก็ยุค วาย ทู เค นะครับผมยุค สองพัน คอมพิวเตอร์มันฮือฮามากนะครับ จน จนมันเข้ายุค สองพัน ปุ๊บ เขากลัว วาย ทู เค มันก็ตกลงมาใช่ไหมก็กลับนิ่ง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 เนี่ยมันก็นิ่งลงมาเรื่อยๆนะ ช่วงนี้อย่าลืมว่า ตลาดอเมริกาก็คือตลาดอเมริกาไม่มีตลาดของทั่วโลกเข้าไปในอเมริกาได้ หรือจะซื้อหาจะยากมากนะครับ ดังนั้นคนอเมริกาก็ซื้อหุ้นกันแต่สวนนั่นแหละนะ จนมาช่วงยุคหลังๆเนี่ย ช่วงที่มีแอปมีมือถือมีอะไรต่างๆ หรือว่ามีเขาเรียกว่าการเข้าไป ของตลาดต่างประเทศในอเมริกาได้มากขึ้นนะครับทำให้ หุ้นทุกหุ้นของอเมริกานี่ขึ้นแบบนี้กันได้เลย เพราะว่ามีนายทุนนะนักลงทุนทั่วโลกเข้าไปได้แล้วนะครับ ก็จะทำให้หุ้นทุกหุ้นของอเมริกาเนี่ย มีตลาดที่ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆเยอะมากนะครับเนี่ยถ้าคุณซื้อตั้งแต่วันนั้น คุณอยู่อเมริกาซื้อตั้งแต่วันนั้น แต่ถ้าเราคนไทยก็น่าจะซื้อได้ช่วงช่วงหลังๆนะครับ เนี่ย ก็ ถ้าคนเริ่มจะเข้าไปซื้อกองทุนซื้ออะไรช่วงมันมีกองทุนก่อนที่จะมีตลาดแบบนี้นะก็ไม่รู้ว่ากองทุนซื้อได้เมื่อไหร่นะหรือคุณไปหาวิธีฝากเพื่อนซื้อหุ้นอเมริกา <laughs> ช่วงที่ช่วงหลังๆสิบปีนะครับนี่ฮะมันอยู่ประมาณสี่สิบเหรียญ ไม่นับถึงตรงนี้ที่เราซื้อไม่ได้นะ เนี่ยสี่สิบเหรียญสิบปีละกันแล้วกันแล้วก็ขึ้นมาตอนนี้ก็สามร้อย สี่ร้อยเหรียญนะครับผมดู ทำให้คุณเนี่ยมีกำไรสิบเท่าในสิบปีเนี่ยก็ลองดูทีนี้นี่ก็คือสมมติถ้าผมมาช่วงหลังๆอ่ะผมก็เริ่มจะรู้สึกว่าโลกนี้ขาดระบบปฏิบัติการไม่ได้ผมก็มาซื้อ โอ เอส เก็บไว้นะครับ Microsoft เก็บไว้ในพอร์ต ก็ประมาณนี้ อ่าแล้วก็ยุคเทรนช่วงนี้มันคืออะไรกันเทรนสุขภาพถ้าคุณคิดว่าต่อไปคนเล่นมือถือคนนั่งหน้าคอมพิวเตอร์เหมือนกับเนี่ยป่าวันนี้เราคนออกกำลังกายน้อย น่าจะต้องพึ่งพวกยาลดความอ้วนก็ลิลลี่ เนี่ยพวกนี้ทำยาเกี่ยวกับลดความอ้วนอันดับหนึ่งเลยนะครับของโลกนี้นะครับผมลิลลี่ นะเห็นไหมเนี่ยอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามของแต่ละหมวดนี่ก็สุขภาพนะครับนี่ผู้บริโภคแมคโดนัลล์ อันนี้ก็ พี เอ็น จี สารอุปโภคต่างๆนะครับพวกพวกสารอุปโภคที่เป็นพวกยาสระผมยาอะไรพวกนี้นะครับนี่โค้กก็ของกินไนกี้ก็รองเท้าเห็นไหม เทสลาก็รถยนต์นะครับเห็นไหมครับนี่ฮะแต่ละหนึ่งคุณก็จับมาสักหนึ่งสองสามของแต่ละหมวดที่คุณถนัดมันก็ทำให้คุณเนี่ยลดความเสี่ยงในการที่จะเป็นผู้ที่เสียหายจากการซื้อขายหุ้นอเมริกาได้เลยนะครับ เพราะมันคงไม่ตายพร้อมๆกันเช่นหมวดเทคโนโลยีตายไปคุณก็มีอีกหลายหมวดนะครับที่ยังครองตลาดอยู่เห็นไหมมันคงไม่ตายทั้งหมดในหมวดกลุ่มที่หนึ่งตายทั้งหมดนะโดยพวกอันดับสิบอันดับสิบอันดับยี่สิบขึ้นมาในตลาดนะ ใช่ไหมก็ลดความเสี่ยงทีนี้คุณก็อาจจะไหวตัวทันในการที่จะเทขายหรืออะไรก็ทำกำไรของคุณนะครับ ประมาณนี้วิธีการที่จะทำให้ลดความเสี่ยงในการที่จะมาซื้อหุ้นอเมริกาโดยที่ไม่มีความรู้ ซื้อเก็บไว้ได้นะทุกคนบอกเลยไป